คุยกันหลังดูธี่หยด 3 หนังที่ผมคิดว่ามันไปได้สุดและควรจะหยุดไว้แค่ที่ภาค 2 ก็พอสำหรับภาคนี้ถ้าให้จำกัดความสั้นๆด้วยคำคำเดียวก็คงเป็นคำว่าฝืนครับด้วยความที่เนื้อหาใน2ภาคแรกมันเติมเต็มกันได้สมบูรณ์แล้วพอเขาเขียนให้มีภาค 3 โดยใช้องค์ประกอบเดิมๆจากเรื่องราวที่เพิ่งจบไปมันก็เลยกลายเป็นความพยายามในการยืดเนื้อเรื่องที่ดูเอาแต่ใจไปหน่อยทั้งนี้ที่ผมบอกว่าควรหยุดที่ภาค 2 เนี่ยไม่ได้หมายความว่าหนังเขาไปต่อไม่ได้นะครับแค่มันควรจะฉีกไปเล่าเรื่องราวอื่นๆบ้างไม่ใช่วนกลับมาขยี้ผีตัวเดิมหรือตามไล่หลอกหลอนพี่น้องจากครอบครัวเดิมด้วยวิธีเดิมๆอะไรแบบเนี้ยและจริงๆเนื้อเรื่องที่ดูฝืนมันก็ไม่ได้เป็นแผลที่ใหญ่ที่สุดของหนังนะครับเพราะดูเหมือนว่าการเปลี่ยนตัวผู้กำกับครั้งนี้จะทำให้ความดุเดือดความต่อเนื่องที่เคยมีมันหายไปธี่หยดที่เคยใส่สุดเคยสร้างความสะใจให้กับคนดูมันไม่อยู่แล้วครับแม้แต่ตัวละครลุงยักษ์ของณเดชน์ที่แบกหนังมาโดยตลอดก็ดูจะ soft ลงจนน่าใจหายความเก๋าเกมความเท่โดน nerf หมดผมชอบช่วงแรกของหนังนะแต่พอตัวละครเข้าป่าปุ๊บผมหลุดโฟกัสเลยหนังมันบิ้วไม่ถึงแถมสร้างความกดดันก็ไม่ได้คือถามว่าสนุกไหมผมก็ยังว่าหนังเขาสนุกดูได้อยู่ครับแต่มันจะให้ความบันเทิงกับเราได้ไม่เท่ากับภาคก่อนๆจริงๆกับตัวผมที่ชอบ2ภาคแรกมากๆคงบอกได้แค่ว่า move นี้เสียของมากครับผมค่อนข้างมั่นใจนะว่ารายได้เขาดีแต่คุณภาพกับเสน่ห์ที่เสียไปเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะคุ้มหรือเปล่าส่วนตัวมองว่าถ้ามุ่งไปสร้างภาคแยกหรือเส้นเรื่องใหม่ไปเลยน่าจะดีกว่านี้ครับ